แบบฝึกหัดชุดที่ 7 เติมคำใต้ภาพสระอู ให้นักเรียนเลือกคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ถู ฟู รู ดู งู ปู ชู คู หู อีกรอบนะคะ ถู ฟู รู ดู งู ปู ชู คู หู เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วผู้ปกครองนำเฉลยให้นักเรียนดูนะคะ งู ปู หู ดู ถู ชู รู คู ฟู